พี่น้องเอ๋ย บัดนี้มาฟังลำเรื่องต่อก่อนฉบับย่อๆครับ ระหว่างสองคน หมู่พวกเดียวกันสิได้ฝากผู้สาวไว้ ส่วนผู้หนึ่งก็สิได้ข้ามไปตามหาเมียอยู่ฝั่งลาวครับพี่น้องม่วนๆกับพระเอกเฮา เล่าเช่าคณะเฮาเลยได้เลยครับ
โอ้ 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 ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควง กวม กบินนครทอง ทางเมืองบ้านเดียเก่า ละแต่เดียวนี้สาวัตถีกลายเป็นเรามีแต่คืออีเท่า ประสานเสียงบางห้อง เป็นเรา แอม ป่ากระจาย เสียดายเด้อ ศรัทธา ละมาแล้วเด้อคุณพ่อป่านรถไฟมาลงคอยเสียงดังลอยมายองยองนี่คือเสียง โอลอทวินน้อย ส่ง กระจาย ละบางคนว่าฟังแต่เสียงกระจือได้มันจำง่ายเพราะปัน แถวนาคูเขาเขตพังอาโคง เขายัง ยอ อำเภอหนองทองห้องเคยฟังเสียงลูกเคยปล่อยแฟน ทั้งบ้านแห่น้อยเขายัง ว่า จมหา ผมหมอลำ นี่ก็ยังหลอกค้าขายค้าเป็นประจำยังอาศัยเสียงลำดอกพอ เป็นนา เลี้ยง และยังบ่ทัน สุนเสียงลอยลำเสียงอยู่ทวนทวนแฟนยังเห็นสมควรนิยมเสียงทรงอยู่ สิดัน สู่ว่านี้ ละมาอีกแล้วเทือนี้ปีใหม่เสมอเหมือนกลับมาเดินสังเวียนบ่เปลี่ยนแปลงวง เขา ละชีวิตลอยไปตามสาวขอเสียงหมอลำมูผ่านไหนเดสิพอคู่ละสู้มากายอยู่ใต้หาน สิมี บ่ แม่มาคำคำใน นา สายแนน
นี่ละหมู่เอ้ย จังใด จังใด เฮาสิได้ข้ามไปทางฝั่งลาวไปตามหาเมีย ก็อยากขอฝาก ผู้สาวไอ้สาวเดือนไว้น้ำโตได้เบิ่งได้แย่งได้เด้อจังใดก็ให้โตเบิ่งโตแย่งทาเฮาได้เด้อเฮาสิได้ข้ามไปพุ่นละไปนำหาลูกหาเมียก่อน นำหาเมียเนาะลูกก็ฝากไว้กับสาวเดือน โตได้ซอยเบิ่งแย่งเด้อเพื่อนเด้อ
เป็นอย่างดอกเอ้ย